เครื่องพรวนดิน tazawa TAZ610 เครื่องยนต์ดีเซล tazawa 6 แรงม้า มาพร้อมระบบเกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ ถอยหลัง 1 เกียร์ ชุดใบพรวน 16 ใบ ความกว้างใบพรวน 110 cm พรวนได้ลึก 10-25 cm เครื่องพรวนดิน tazawa TAZ610 แรง ประหยัด จัดเต็ม สนใจสินค้าติดต่อ www.vbengine.com โทร 02 887 5779